สวัสดีค่ะพี่น้องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่อง สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พบพ้อกันในวันที่ 13 พฤษภาคม 2566 ฝนตกพี่น้อง ฝนตกอากาศเย็นสบาย ทางใดเป็นจังใดแน่นอค่ะ ฝนตกบ่ มื้อสองมื้อมานี่รู้สึกฝนตกจ้า เบิ่งตามข่าวแล้วว่าพายุเข้า ว่าซั่นว่า กะขับรถไปไสมาไสกะระมัดระวังเด้อพี่น้องค่ะ จ่อมื้อจ่อเว็นเลือกตั้งแล้ว รถลากะจะหลายจักหน่อยจ้า ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย มื้อนี้สาวบ้านนาได้เดินทางเนาะค่ะเนาะ ซื้อผลไม้ ซื้ออาหารไปเพล ไปถวายเพลครูบาอาจารย์วัดป่า ก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC อนุโมทนาบุญร่วมกัน กะสิได้บุญนำกันเด้อพี่น้องจ๋า ทำบุญหนุนดวง หนุนโชค หนุนลาภ หนุนรวย หนุนวาสนา ให้ FC แฟนช่องนำจ้า คลิปนี้สาวบ้านนามีตัวเลขทางวัดป่าพุ้นละจ้า ได้เดินทางไปกราบไหว้ครูบาอาจารย์ก็ได้ตัวเลขมาฝากมาต้อนคือกันค่ะ ตัวเลขทางวัดป่านี่เพิ่นได้สามตัวตรงถืกมาสองงวดติดแล้วเด้อค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่สามพะนะ สิเป็นจังใดน้อ ถึงหูทางเฮาแล้วสิเป็นจังใดน้อค่ะ เพิ่นขึ้นป้ายเขียนใส่กระดานไว้แล้ววงกลมให้พร้อมเด้พี่น้อง เอาค่ะ สาวบ้านนาเอามาฝากมาต้อน ใส่ดุลพินิจคิดหลายๆ ก่อนสินำไปลงทุนเด้อค่ะ งวดที่สามนี่ถึงหูเฮาแล้วจักสิเป็นจังใดกะบ่รู้ได้ แต่ว่ากะนำมาแบ่งปันคือเก่าจ้า สาวบ้านนามักตัวเลขเนาะ ตัวเลขจากครูบาอาจารย์กะนำเป็นตาไปต่อยไว้อยู่ค่ะ อย่าลืมเด้อ มักคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กิ้งๆ เป็นกำลังใจและเปิดการมองเห็นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าทางเจ้านายเพิ่นปิดกั้นอย่างหนักค่ะ เอาค่ะ บ่เว้าหลายยายห่าง ไปเบิ่งตัวเลขในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 เป็นตัวเลขวัดป่า ไปพร้อมๆ กันเลยจ้า นี่เด้อค่ะ ตัวเลขขึ้นกระดานแบบนี้เลย โตบักใหญ่เมืองเกิ่งพี่น้อง เพิ่นเขียนให้แต่เพิ่นวงกลมให้อยู่เด้อค่ะ เขียนให้สามตัวก็คือ 197 แล้วก็ 98 อยู่ข้างล่างพี่น้อง แต่ทางอาจารย์วัดป่าเพิ่นวงกลมให้คือ 97 เด้อค่ะ เอ๊ะ วงกลมให้ตัวใหญ่ปานนี้สิบ่แม่นเลขศูนย์บ่น้อค่ะ 097 ซะบ่นี่ แต่กะตัดเล่นนำเด้อพี่น้อง 1991 มันออกไปแล้วกัน ต่อยไว้จัก 10 บาท 20 บาทจ้า 9779 7117 เลขก็จะมีประมาณนี้จ้า เลขงวดนี้คือสูงแต่เนาะค่ะ งวดว่างหันเพิ่นก็ได้019ตรงๆเลยเด้พี่น้อง แต่มันบ่ฮอดหูทางเฮาเนาะ งวดนี้มาฮอดมาถึงแล้วก็ใส่ พิจารณาเอาก่อนค่ะ มักกะต่อยไว้จักนิดจักหน่อยค่ะค่ะมีดวงสมพงษ์กันค่ะ ขึ้นไปไว้ตัวบักใหญ่ค่ะ สาบานามาหลายเทียอยู่เด้ค่ะ วัดครูบาอาจารย์แต่ก็บ่เคยเห็นครูบาอาจารย์เพิ่นขึ้นตัวเลขขึ้นไปไว้จังซี่จักเทีย เอาขันบ่แน่ค่ะค่ะเพิ่นแม่นเพิ่นเห็นไปถวายเพลอาจจะให้สุขให้ลาภก็ได้เนาะค่ะ ลองไปพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขวัดป่าเด้อพี่น้อง2งวดติดเพิ่นถือมาแล้วงวดนี้เป็นงวดที่3จ้า เอาค่ะ ไปหาสับสวยลอตเตอรี่ทิ้งไว้เด้อค่ะ ผู้ใดมีตัวเลขเนาะค่ะ อยากแบ่งปัน อย่าลืมเด้อค่ะ add ID LINE สาวบ้านนามานำแน่ค่ะ มาพูดมาคุยมาแลกเปลี่ยนตัวเลข หรือผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดัง อยากมาแบ่งปัน ก็สามารถนำมาแบ่งปันได้จ้า FC แฟนช่องแหล่งข่าวหลายๆก็ยังมีอยู่จ้าสาวบ้านนาก็จอบซ้อมเบิ่งอยู่ เบิ่งก่อนว่าหม่องใดค่ะ ได้ตัวเลข เขาอยู่ตลอดกะสินำมาฝากมาต้อน ให้พี่น้องแฟนช่อง FC ไปพิจารณาเนาะ สำหรับอาจารย์เนี้ย FC แฟนช่องก็ถามมาหลายอยู่ค่ะ สาบนาโทรแล้วอาจารย์บ่รับแต่ว่าถ้ามื้อนี้โทรแล้วอาจารย์บ่รับมื้ออื่นสาบนาจะเดินทางไป เบิ่งว่าอาจารย์เป็นจังไดแน่ก็ขอบบุญขอบคุณ FC เนาะค่ะ เป็นห่วงเป็นใยอาจารย์หลายหลายค่ะ FC อาจารย์หลายค่ะค่ะ ทั้งไลน์ทั้งถามมาว่าเป็นจังไดแน่เนาะอาจารย์เพิ่นดีขึ้นไปไปหาหมอเด้อค่ะ ความห่วงใยก็หลายหลายค่ะ ขอบบุญขอบคุณแทนอาจารย์ มื้อนี้โทรไปแล้วบ่รับสาบนาจะเดินทางไปเลยค่ะ มื้อนี้ก็ฝนตกก็บ่สะดวกปานใด มื้ออื่นเด้อค่ะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งอาจารย์จะซื้อผลไม้ไปฝากไปต้อน นำค่ะ ก็ไปตามความคืบหน้านั่นล่ะค่ะ FC เพิ่นห่วงใยมาก็ต้องเข้าไปเบิ่งว่าอาจารย์ดีขึ้นบ่ อาจารย์เพิ่นบ่ค่อยรับโทรศัพท์ค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็เมื่อยล้าเนาะค่ะ กินข้าวก็บ่แซ่บประมาณนั้นแหมจ้า ก็นั่นล่ะค่ะ แจ้งข่าวเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นค่ะ วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะสาวนาจะเดินทาง ไปเบิ่งว่าอาจารย์ดีขึ้นบ่ ก็สินำคอมเมนต์ดีๆ ไปอ่านให้อาจารย์ฟังก็จะได้ มีกำลังใจเนาะค่ะ หายวันหายคืน ประมาณนั้น การเจ็บเป็นเอ็นอุ่นบ่มีไผฮู้ค่ะคันเจ็บแล้วก็ให้ฟ้าวรักษาเด้อพี่น้อง อย่าสะปล่อยไว้โดน สำหรับตัวอาจารย์เนี่ยนี่เพิ่น บ่มักไปหาหมอค่ะ บังคับปานใดก็บ่ไปจนว่าเป็นแบบกินข้าวบ่ได้หนักขึ้นแล้วค่อยไปหาหมอประมาณนี้แหมจ้า แต่ผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะค่ะบ่ค่อยมักไปหาหมอซื้อยากินเองไปอนามัยค่ะ ถ้ายังบ่ดีขึ้นเดี๋ยวสาวบ้านนาก็จะบอกอยู่ดอกค่ะว่าไปนอนให้น้ำเกลือซะค่ะ จะได้หายวันหายคืนเนาะสุขภาพต้องรักษาดีๆค่ะ เอาค่ะ คลิปนี้ก็แจ้งข่าวประมาณนี้เด้อค่ะสำหรับตัวเลขอาจารย์วัดป่าก็ตามนี้เลยเด้อค่ะบ่หลายค่ะเลขน้อยๆค่ะ เลขสองหางนำไปต่อยไว้ก่อนจักหน่อย เข้ามาแล้วสองงวดติดสามตัวตรงๆ นี่งวดที่สามถึงหูเฮาแล้วก็บ่รู้ว่าสิเป็นจังใดเด้อค่ะ สาวบ้านนานำมาเป็นแค่แนวทาง ขึ้นกระดานใบโตบักใหญ่เมืองกึ่งจะเลื่อนผ่านกะบ่ได้ดอกจ้า เห็นตัวเลขแล้วต้องเฝ้านำมาฝากมาตอนในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 66 เด้อค่ะ 197 วงกลมไปให้ที่ 97 จ้า 197 แล้วก็ 98 เด้อค่ะ แต่ตัวเน้นๆคือ 9779 ให้ตัดเล่นภายใน 3 ตัวนั่นล่ะค่ะ เอา 1 มาใส่จิตน้ำในเด้อค่ะ 1771 1991 9779 เลขบ่หลายดอกพี่น้อง เลขสองหางค่ะ เอาค่ะ ก่อนจะลงทุนคิดหลายๆก่อนเด้อค่ะ เงินทองมันของหายากเนาะ ทุกอย่างแล้วล้วนอยู่กับดวงและบุญวาสนาเทวดาเพิ่นสิโปรดสิผายบ่อยากถืกเนาะค่ะ อยากถืกเลขก็ให้มันเด้อค่ะเด้อสวดมนต์ไหว้พระ ถือศีลห้าทำบุญทำทานปล่อยนกปล่อยปลานำจ้าเคล็ดลับง่ายๆ ถ้าบ่มีทุนอีหลีสาวนาเอ้ยบ่มีเงินพะนะบ่มีเงินบ่เป็นหยังจ้า สวดมนต์อยู่บ้านอิติปิโสภควาเก้าจบก็ได้ หรืออิติปิโสภควาเลยอายุไป1 ปีเด้อพี่น้อง สวดส่ำนี้ก็ได้จ้าบ่ต้องสวดหลายบทดอก แต่ว่าให้สวดทุกมื้อเนาะค่ะ สะสมแต้มบุญ เอาค่ะ คลิปนี้สาวนาบ่เว้าหลายอย่าห่าง ก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่ผู้สู่คนเฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุสาธุไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะเฮงปังดังรวยเด้อค่ะ